สวัสดีครับอยู่ช่อง Nerd Studio นี่เราจะมาทำตำเจอเจอ นะครับ
วันนี้เราจะมาทำพริก เอ้ยมื้อนี้เขาบอกอีสานดีกว่ามื้อนี้เขาอีมาตำพริกประมาณสี่สิบเม็ดนะครับมื้อนี้เขาอยู่ก็อยู่กับอะไรครับ
เอ่อ
อันอันยังว่าส้มตำโจโจ
ก็การนั่งกินส้มตำโจโจตอนเที่ยงคืน
วันนี้จะมาทำนะครับนี่ โอ้ยมื้อนี้เขาก็จะไปเฮ็ดเด้อเออลองว่าอีสาน บ้านมาว่าเมื่อยโอ้
โอ้ เว้ วเว้ว
นะครับ บักพริกเด้อครับนี่ นี่เขาก็สิตำอยู่ด้านล่างครับบ่ว่าของมันหลายแห้ง นะครับมามานับซอยกันเฮา หนึ่งเมตร สองเมตร
แกขวนซอยกันในที่อุ้ยหัวหน้า
สองสองเมตรสามเมตร สี่เมตร ห้าเมตร หกเมตรเจ็ดเมตร แปดเมตรเก้าเมตร สิบเมตรเจ็ดเมตรสองเมตรสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า เก้าเก้าเอ็ด เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
โอ้
เก้าห้า
อายิโนโมโต
เก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสามสิบ สามเอ็ด สามสองสามสาม สามสี่สามห้า สามหกสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบปีเอาสี่สิบปีเลยครับบ่ค่อยแนะนำนี่อ่ะนี่เด้อครับนี่ตำเลย
บ่ใส่กระเทียมบ่หัวหน้า
ตำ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 บอเอาตำพริกก่อน แล้วก็ตัดแบบตำตำแบบแห้งๆครับแล้วก็มาตำเลย ไปไปไป
เอ่อไม่
ไปไปเลย เอาตาโคแล้ว สี่สิบเมตรงานที่ชิวแล้ว มาออกแล้ว นี่ครับจริงเอาไปครับน้ำน้ำเฮ้ยนั่นนี่เยี่ยมไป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  ตื่นเราเอามือที่พี่มันเอาอย่างนี้นะทำไงครับไปไป ผมกำลังตามไปเป็นน้ำดูแล้วนี่มันเป็นน้ำอะไร เป็นโคตรอะเฮ้ยแต่พวกมีพวกมีแบบอ่ะนี่เอาอะไรหมูเรียนเรียนบัตร แต่ว่ามีหาที่เรียนมาสบายแต่ว่ามีสกิล ปัญญาที่เราปัญญา ม่วง
มึงเฮ็ดฝอยทองจังบ่หูวะ
ขวดได้เด้อ มามีมามี
โอเคสิ่งต่อไปก็คือ อันนั้นเนี่ยวะ อันนั้นเนี่ยอันโอ้อยู่นี่ครับนี่ผมเอาตะพีตักเขามาครับนี่ ใส่ไรแสบไรใส่หน่อยแสบหน่อยนะครับ
โอ้โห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 
นี่บอกพี่เขาหลายไงบอกพี่เขาหลาย
โอ้ my gosh
ตีบตีบเพิ่นอ้าวถือไปฮะ
บ่ได้สปอนเซอร์นะครับ
ไป น้ำปลาเขาใส่เบิร์ดสอดเลยครับนี่ เบิร์ดตะพีเลยครับเพิ่นอืมใส่ลงไปครับ ทำพอแซ่บกับปรุงไม่แค่นั้นแหละเอา
น้ำตาลล่ะ
เออว่ะ เอาน้ำตาลไหมน้ำแน่เอาน้ำตาลไหมน้ำแน่
ตอนนี้เลยตอนนี้ตอนนี้
ปลาแดกนะครับมันใครก็เรียกว่าปลาร้าก็แล้วแต่ผมจะเรียกปลาแดกนะครับ เอาใส่สอนหนึ่งนะครับปลาแดกเขา ยันบ่แสบอยู่ <laughs>
บรรยากาศนะ
บักนาวครับบักนาว แตกครับเอามาอีกมา
อยู่กับผู้ปกครองนะครับ ไม่แนะนำนะครับ นะอยู่กับผู้ปกครองไม่แนะนำ
มีนี้ต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นของมีคมนะครับของมีคมแล้วก็คิมยองก็ฟันกับกับฟันโดนตีนเบสนะครับ <laughs> ยังคิมดันได้อยู่
อะไรผมไม่รู้
เขาก็สิปาด สองสองเฟืองกันบอก
พระอาทิตย์ก็ดีเลยครับ
ออกไป ออกไป
เขาเอื้อนแว่นเขาเอื้อนแว่น
แซมกับฟัน นะพอใส่แค่นี้ครับ เอามาก่อนครับเอามาก่อน
ยังไง
อร่อยสิบสก
บักฮุงนะครับ บักฮุงลงไปครับ ปัดโถพีก
เออเอาตามดีแล้วเนาะ
ฟ้าหยา มันไม่มีน้ำตาลเนี่ยนะเอามาใส่หลายๆเลย
เอา
เอาออกกันนี้นะครับนี่
ไปเป็นยังอ่ะ
ใส่ลงไปนะครับนี่ ใส่ลงไปอีกครับนี่ใส่ลงไปหลายๆเลยครับมันยังสีแซ่บเพื่อน ปาดโถ ใบยะ
โอ้
หอมไหม
บอก มันยังขาดน้ำตาลอยู่ด้วย
โอ้แค่หน่วยเดียวแม่งแค่ครึ่งหน่วยอยู่
พอก่อนพอก่อนแค่นี้ก็ร้ายแล้วย่อง
โอ้กล้ามขึ้นแล้วครับขนาดบริวิดพื้น
เอามาใส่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 อีก นี่ครับตอนนี้
นี่ครับเราล้างมือเลยนะครับไม่ต้องห่วง
ใส่ลงไปพอแล้ว
กระถินเอามาให้อย่างเขาบ่ได้ปอก
อุ๊ย บอกที่ล่ะ
ปั้นโอ้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเด้
สงสัยเท่าเท่าอยากกินน้ำ
แนน
มาปั้น
ตีน บอกบอกเส้นเสือออกอยู่ หนึ่งเด้อครับ
ความรัก ก็เหมือนการชอบน้องปอซิก
ความรักก็เหมือนกฐินถ้าเราไม่เด็ดมันออกมันก็กินไม่ได้
นี่ครับ อืมผมแมงแสบเสย
เอาเนี่ย บอก
<laughs>
อีดีบอก
อืมแสบน้ำใส่น้ำตาลก็ได้
จ้า อิตาลีชิมา
โคตรเผ็ด
โอ้ระดับ โอ้ระดับนี้แล้วแล้วโซ่
<laughs> มันกับเผ็ดนะครับทำส่งไปซื้อ
โอ้นี่ระดับนี้ละเอ้ย Nerd Studio ตรงนี้
เดี๋ยวต้องมีป่ะมือ
เดี๋ยวเราจัดจานเลยนะครับ
ไม่อยากบอก
โอ้โหหอนหูเลยเว้ย
บเผ็ดครับบเผ็ด
อ่ะ เอาไปมองกระดาษสีเขียว นี่ครับนี่ เอาสีห้อยลงไปเรื่อยนะ นี่ครับ มันยังดอกมันมันมันได้ละนี่ เฮ้ยเป็นตาแสบบ่ล่ะครับ
เข้าแล้ว
ในมาอยู่บ่ปีกอันอันไก่ปิ้งอะ
ไอ้ ไม่น่าใช่ปะ
สี่สิบเมตรของเรา เพชรอีหลีครับตอนนี้ เฮ้ยอุ้ยไม่ตก
เรียบร้อยครับ
sorry
เรียบร้อยครับ
มาแม่อากาศเดี๋ยวเดี๋ยวมาปอบักกระทินใส่กัน เอาอีมาปอบักกระทินใส่เลยครับบัดนี้
มีไหม
เอา ตะกองเห็ดซอยนะครับจังหวะนี้เพี้ยนแห้ง นี่เขาก็ใส่แบบแนวนี้เลยนะครับนี่ นี่ มันมีซ้อนพร้อมก็อนุญาตใส่มือนะครับการล่างซ้อน
บริการนะครับลืม
แมน อุ้ยเพชรอีลีเอาเนาะเพชรอีลีสี่สิบเมตร
ถ้าอยากได้ตะกล่องเฮาเลยครับรอในยังน้อยครับจะสูงผมบ่ได้
มันก็ออกหูไหว
จาก มาแม่มาแม่อากามาแม่ นี่ เอาเลยมากินเลยเด้อครับ
กระถินพอแล้วแมันบ่
เดี๋ยวจะเสียเวลาเออเดี๋ยวแต่ไปเปิดใส่ปากก็ได้
โอเค
สี่สิบเมตรเดี๋ยวยั่วครับ อืม อืม
นี่ครับ
เอาแก้วลงมานำเด้อ
ถ้าหลายซ้ำไหนเฮาก็สิเฮ็ดหลายซ้ำนั้นเด้คือว่ามื้ออื่นเช้ามาตื่นมาประมาณ ร้อยใจเฮาสิใส่ร้อยพริกร้อยเม็ด เอ้ยร้อยเอ้ยร้อยร้อยนิ้วโป้
ใบยะ เพชรอีหลีครับมื้อนี้ อาจจะกินมาเบิร์ดเด้อครับ
นี่นะครับ นี่
น้ำโคกด้วนน้ำโคกด้วนเผ็ดแห้ง
น้ำตาจนแตกแม่ง
แก้วจะตีมานำ
ถึงแล้วคือบาทถึงอ่ะ
เนี่ย
ต้องกลัว
ของกูหัน
มาแม่
นี่นะครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเด้อนี่ สี่สิบเมตรยั่วๆอืม หมูแดงครับ หมูหวนแห้งตอนนี้ครับกินครับ ยอด
เออกระถิน
แล้วกระถินนะครับ
ภาษากลางก็จริงอยากกันที่อื่นอย่าง
ก็ได้
เกษตร
กันเสีย
อีดีบ่เดี๋ยวตัวบ่เดี๋ยวตัวเด็ด
คืออะไรบ่
อืม
มันคือกระติ้ง เนื้อเด้อด้านล่างเนี่ยด้านล่างเนี่ย
อู้
อันนี้บอกสมโอแล้วครับ
เหงื่อแตกแล้วครับตอนนี้ บ่แนะนำกินเผ็ดนะครับ
มาครับ
แต่พอผมมาสลองพันซับซื้อ พันซับมันต้องใส่พันเม็ดแม่นบ่เฮ้ย
โอ้ย
<laughs>
ร้อยเมตรก็พอละมั้ง
ขนาดหาสี่สิบเมตรได้เนี่ย
ขนาดสี่สิบเม็ดยังเผ็ดแล้วโอ้
พริกหวานความสุดยอดดิ
คือไม่ได้พี่กินหนูสวนมา
บัว
ใส่สามเม็ด
เออ
ครับตอนเบิกพริกนะครับ
กับเพชร ไอ้นั่น
ต้องพริกแห้งอ่ะ
กินไปก่อน
มามาเท่เท่เท่
เอาไปด่างดีเนี่ย
จานโอก็เป็นคนลิ้นน้ำโคกอะ
เอาแบบเอาแบบเสีย
อืม
โอ
ล่าง้ แก้วอ่ะ เอาแบบสีล่างแก้ว
กินน้ำลงไปสวงเลยครับจังหวะนี้ มาแม่อากามาแม่
คนละมุม
มาเด้อครับมาเด้อ ครับ อืม
ตอนนี้อยู่แต่
โอ้
เอามานี้เอาไปเลย ต้องเหยียบมัน ที่พากินไปตรงนี้
มันคือบ่เผ็ดปานใด
ผมบ่ค่อย ตะกี้ผมกินเผ็ดดูอยู่แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้กินเผ็ดอีหลีเอา
โอ้เขากินนาทีก็
ครับคำโตโต
กินนั่นนี่เนี่ย
โอ้คำโตโตบ่ได้ดอกเผ็ด
ไปครับคำโตโต
เนี่ยก็ไม่ใหญ่ปานใดเด้อครับ
คำเดียวยังเผ็ดอ่ะ จะไปกินนั่นแหละ
โอ้
บ่เผ็ดปานใดจ้ะ
ลิ้นลิ้นลิ้น
บ่เผ็ดเนาะ เผ็ดอีหลี
นี่ลงปั่นเนี่ย
กดเมฆโอ้บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศดีนะ
โอ้น้ำตาแตกแล้วจังหวะนี้
พากระทิ้งครับ
โอ้ย
อันนี้ข้อแห้งนะครับ
บ่เห็นเผ็ดเลย เดี๋ยวตอนกิน
นี่ครับนี่
น้ำคนอาจจะไม่ได้เข้ากล่อง
กด กดกดยกเลิกเลย กูจะใส่เสียงที่จะบอกโอปอมันเท่ดีว่ะ
เสียงไง
กดโอเคจอมันดับเป็นบอลตอนนี้
หยุดก่อน รอดูเบื้องหลังนะครับ
ก็บ่มีบันไดได้ล่ะ เออ เออ เออสุดยอด
ไม่เป็นเลยครับ
บ่เผ็ดเนี่ย
เอาไว้
บ่เผ็ดครับบ่เผ็ด หมูซึ่งยังเลยครับ
ดูงาผมน้ำตาแตกเลย คำใหญ่กระมู
มีเผ็ดกว่านี้บ่
ต่อครับต่อ
มีเผ็ดกว่านี้บ่
อืม
บ่เผ็ดด้วยครับ
บ่เผ็ดเด้อล่ะ
ไปแล้วครับ สองชีวิต
เดี๋ยวก่อนปิดเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนะครับ
เอาด้วยครับเอาด้วย
นี่ครับ ไปครับคำโตๆไม่ขายนะครับ
โอ้โห
ขายครับ
นี่เบิ้ง นี่เบิ้งนี่ นี่นะครับไอ้ไอ้ นี่ครับเนี่ย
เว้ยเจอ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาตัว
อาปักอืม
นี่ครับ
บ่ค่ะครับ
นะครับบางงานแน่เลยแล้วครับ แน่เลยแล้ว
โอบราซิล น้ำน้ำน้ำ
อ่า
ปานไหน
น้ำตาแตก
บ่เผ็ด เผ็ดได้บ่
โอเค เอาไอ้บัตรโจคิวแค่นี้ครับตอนนี้บไหวแห้ง ก็ได้ ก็แค่ ก็ได้มาครับเลยไปไป